ยกนิ้ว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 
นิมนต์นิมนต์นิมนต์
นั่นน่ะยิ่งใจหายนั่นน่ะ
ครับสวัสดีท่าน
ครับ สอบได้เขาจะให้ปริญญา อันนั้นประเภทแรกซึ่งพวกเราดูแลอย่างใกล้ชิดของสภามหาวิทยาลัยว่าทั้งสองท่านเนี่ย สมควรอย่างยิ่งที่จะได้รับปริญญากิตติมศักดิ์เพื่อเชิดชูสิ่งที่ท่านได้ทำมา พวกเรามา จับมือกัน แล้วก็เดินก้าวข้ามกับดักทั้งหลาย เพื่อนำประเทศไทยเนี่ย เดินหน้าต่อไปอีก แล้วก็ให้มันเข้มแข็ง ให้มันเป็นเรื่องเป็นราว ให้มันวางอยู่บนฐานของคุณงามความดีและความถูกต้องต่อไปและเชื่อว่าพระจะอยู่กับท่านทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่านศาสตราจารย์นายแพทย์สุพลพิทักษ์ชัย และขออนุญาตมอบ พระพุทธรูปประจำมหาวิทยาลัยนะครับพระเจ้า
ท่านประธานสรุตสภา เราทั้งสองณรงค์ทั้งคู่เป็นเพื่อนรักกัน ในวันนี้ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ท่วมท้นจริงๆนะครับ ที่ว่าได้มีโอกาสร่วมงานที่ทรงเกียรติที่เป็นเกียรติภูมิให้กับกับผมนะครับ แล้วก็เพื่อนรักผมพร้อมทั้งครอบครัวในวันนี้
กราบเรียนว่าผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งครับที่ได้รับประสาทปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการจัดการในวันนี้การเป็นผู้ประกอบการนั้นกราบเรียนทุกท่านว่าไม่สามารถทำได้ด้วยลำพังตนเองครับจำเป็นที่จะต้องใช้ความร่วมแรงร่วมใจจากเจ้าหน้าที่จากบริษัทจากสถาบันการเงินและแม้แต่การทำงานในหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งผมได้รับเกียรติแต่งตั้งเป็นประธานหอการค้าต่อจากท่านณรงค์ ตนานุวัฒน์กราบเรียนว่าความสำเร็จทุกประการนั้นไม่ได้เกิดจากตัวตนของตัวเองแต่เกิดจากกรรมการที่ดีที่สุดของหอการค้าจังหวัดในประเทศไทยที่เราภาคภูมิใจได้ร่วมแรงร่วมใจกันทำงานเพื่อสังคมเพื่อจังหวัดเชียงใหม่ก็เพราะฉะนั้นปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์อันนี้ครับก็ถือว่าเป็นการรับในนามขององค์กรทั้งในส่วนขององค์กรที่เป็นธุรกิจของตนเองและเป็นองค์กรที่ช่วยเหลือภาคเศรษฐกิจอย่างหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ครับกำลังใจกับพวกผมทั้งสองณรงค์อย่างยิ่งครับว่าจะมุ่งมั่นนะครับทำงานตอบสนองสังคมตอบสนองประเทศชาติดังคำปณิธานของบัณฑิตนะครับในรุ่นนี้ซึ่งเราก็เป็นบัณฑิตนะครับที่จะทำงานตอบสนองนะครับแล้วก็มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสน์กษัตริย์ครับและพันธะในฐานะของดุษฎีกิตติมศักดิ์ของมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นนั้นทั้งสองข้อที่ได้รับจากท่านองคมนตรีนั้นพวกเราจะยึดมั่นนะครับในใจนะครับแล้วก็จะนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์กับสถาบันแห่งนี้กับสังคมแห่งนี้ตลอดไปนะครับขอกราบขอบพระคุณครับ
ขอกราบขอบคุณไทยครับ ตัวแทนบริษัทเจริญมอเตอร์เชียงใหม่จำกัดครับครับท่านสุดท้ายจะเป็นตัวแทน ภรรยาและน้องชายของคุณณรงค์ ตนานุวัฒน์นะครับ ระหว่างนี้ขอท่านเชิญพักผ่อนและรับประทานอาหารตามอัธยาศัยของ จากตัวแทนจากธนาคารธนชาตินะครับ วันนี้มีช่อ ครับเป็นตัวแทนจากธนาคารธนชาตินะครับ
ดูคนที่มาแสดงความยินดีนะก็รู้อยู่แล้ว ว่าว่าเราเลือกไม่ผิด
โอ้โห